วัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาปาดยอดฮาโวเทียกันดีกว่า เริ่มกันเลยนะครับ เนี่ยครับ เราก็จะเอาเชือกเนี่ยหรือว่าด้ายเนี่ยพันไปที่รอบๆโคนของต้นฮาโวเทีย ดันให้ตรงร่องนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้ดึงไม่ให้เกิดการช้ำมากที่สุด เราจะดึงเพื่อให้ขั้วแกนกลางของฮาโวเทียเนี่ยเขาขาดออกจากกัน แล้วก็ต้องให้เขาช้ำน้อยมากที่สุดนะครับ อันนี้เดี๋ยวค่อยๆดึงนะครับ ค่อยๆไปนะ ลุ้นเหมือนกันนะครับ กำลังทำไป แล้วก็ดึงให้เข้าที่นะครับ ดึงค่อยๆขยับขยับ ให้เส้นด้ายเข้าไปถึงโคนแกนข้างในนะครับ พอนั้นปุ๊บเราก็ดึงดึงดึงให้เชือกเราเนี่ยอยู่ข้างแกนกลาง ถ้าอยู่แกนกลางแล้วนะครับ เราก็จะดึงให้มันขาดทีเดียวเลย อันนี้เดี๋ยวขยับให้ตรงก่อนนะครับ ให้ถึงแกนกลาง ถ้าเข้าแกนกลางแล้วเราก็จะดึงนะครับ ค่อยๆขยับให้ถึงแกนในมากที่สุดนะครับ แล้วเราก็ดึงมันออกมาเลยครับ แล้วน้องก็จะขาดเป็นสองท่อนแบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะมาแต่งใบน้อง ดึงใบที่มันช้ำๆออก แล้วเราก็จะเอาส่วนบนเนี่ยนะครับไปชำ แล้วส่วนล่างเนี่ยเราก็จะปล่อยไว้อย่างนี้อย่าให้โดนน้ำ เดี๋ยวเขาจะแตกหน่อออกมาอีกเพียบเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะแต่งโคนอีกนิดนึง แล้วก็เอาไปปักชำ